สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามานะครับ ฝากนะครับฝากอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ นะครับ ก็มีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับ วันนี้รถเราเหลือคันไหนบ้างนะครับ นะฮะก็ ยังเหลือนะฮะคันนี้ Isuzu Dragon ปี สี่ห้า เครื่อง สองพันห้า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับคันนี้ผมยังขี่ใช้งานอยู่นะครับ ขายนะครับถ้า ซื้อไปได้นะครับทำไปเยอะนะครับ ก็ คันนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ สูงนะครับ จริงๆมันก็สูงสูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นท่านใดที่ชอบรถ แต่งสวยนะฮะ เอาไว้ใช้งานเดินทางไกลๆนะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ อ่ะก็มีดากอนอีกคันหนึ่งนะคันข้างหน้านะครับ คันนั้นปี สองห้าสี่สอง นะครับ เครื่อง สองพันแปด เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ นะครับ ก็ รถพอใช้งานนะครับ สนใจคันนี้ก็ต่อรองกันมาได้นะครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้า นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน มีตำหนินะครับ มีตำหนิพวก เพราะว่าเขาอยู่ในจุดที่ใช้เป็นน้ำเค็มนะครับ น้ำที่เป็นน้ำกร่อยๆหน่อยนะครับ นะครับ รถคันนี้มาจากโคราชนะครับ มาจากโนนไทยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ Vigo J ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power กระจกยังเป็นมือหมุนนะครับ แต่ว่า นะฮะยังเปิดแคปไม่ได้นะครับ มันจะเป็นรุ่น ตัวเริ่มต้นนะครับ นะครับ คันนี้ก็เปิดราคาที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าก็มี สองตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นรถตีเทิร์นมานะครับ ก็จะตัดออกนะครับ สาม สามหมื่นเก้า ทุกคันมาเรียกเอาเลยเลยนะครับ สองคันนี้ สามหมื่นเก้า สตาร์ทติดขี่ได้ปกติ คันนี้แอร์เย็น คันนั้นแอร์ไม่เย็นนะครับ ต้องเช็คนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ ผมโตโยต้านะครับ ส่วนคันนี้นะครับ มิลาดนะครับ ปี สองพัน สิบสาม นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส นะครับ หนึ่งสี่เก้า นะครับ ต่อรองกันมาได้นะครับ อ่าเหลือฟอร์ดนะครับยังอยู่นะครับ ยังไม่มีใครจอง นี่สีนะครับให้ดูก่อน วันนั้นยังไม่ได้พาดูนะครับ มันจะมีต้องเก็บแก้มนะครับ สีซีด นะครับ เป็นเครื่อง common rail เป็นหน้าโฉมใหม่นะครับ เปลี่ยนโฉมจากปี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ มาเป็นโฉมนี้แล้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็ เอาเบาะมาทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับคันนี้นะครับมันไม่ได้เปื้อนมากนะครับ แล้วก็รื้อซักพรมนะครับ มันมีดินที่ตกค้างนะครับให้ดูนะครับ ไม่มีผุนะครับ นะไม่มีผุไม่มีจมน้ำนะครับ พวกนี้เป็นคราบดินดินเฉยๆนะครับฝุ่นดินนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ บางคันเราลื้อมานะครับ ขึ้นสนิมผุก็มีนะครับ แต่คันนี้สวยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ได้แอร์แบ็กนะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเก็บงานสวยนะครับ เก็บงานริ้วรอยก็ สองแสนเก้าพัน นะครับ นะครับ เป็น Ford Ranger รุ่นท็อปนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ มาดูนี่พวกนี้นะครับ เราก็ถอดซัก เราถอดซักอย่างนี้นะครับ พวกพรมนะครับ นะครับ จึงจะแห้งนะครับ ถอดออกมาซักนะครับ แกะ ตัวซับเสียงออกแล้วก็ซักนะครับ นะครับ แล้วก็ตากให้แห้งนะครับ มีคันนี้นะครับ คันนี้ เชฟนะครับ รถสภาพไม่ดีนะฮะ อันนี้จะขายตัดออกนะครับ สภาพไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัววีโก้คันนี้นะครับ ต้องเก็บงานก่อนนะครับ ถอดรื้อซักพรมซักเบาะนะครับ สี่ประตูปีศูนย์หกนะครับ คันนี้ก็จะได้เก็บสีทั้งคัน ริ้วรอยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ริ้วรอยเล็กๆน้อยแต่รถเดิมนะครับ แต่ริ้วรอยเยอะหน่อยนะครับ คันนี้ก็จะ เอาเก็บสีนะครับ สนใจคันไหนนะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับ รถเราเหลือแค่นี้นะครับ สนใจโทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดอยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดหน้าติดจองก็มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ